คนซะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป1กระบวยค่ะ นี่ค่ะเต็มแก้วพอดีเลย ชิมกันดูค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะมาสอนชงโอวัลตินเย็นสูตร 5 ลิตร เอาไว้ไปทำขายกันนะคะ ไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะ น้ำเปล่า 5 ลิตร ผงโอวัลติน 500 กรัม ผงครีมเทียมตาคอฟฟี่เมท 200 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม นมข้นหวานตราคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ 505 กรัม ใช้ 2 กระป๋อง นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ 405 กรัม ใช้ 2 กระป๋อง เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำน้ำเปล่า 5 ลิตรนี้ไปตั้งไฟให้เดือด พอน้ำเดือดพล่านเต็มที่แล้วเราก็ปิดแก๊ส แล้วก็ยกหม้อลงมาได้เลยค่ะ ให้เรารีบทำการชงขณะที่น้ำยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือผงโอวัลตินค่ะ ตามด้วยคอฟฟี่เมท น้ำตาลทราย นมข้นหวานค่ะ ใช้ 2 กระป๋องนะคะ ขูดลงไปให้หมดค่ะ และสุดท้ายคือนมข้นจืด นมข้นจืดจะมีลักษณะเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้นะคะ เวลาซื้อมาให้ถูกค่ะ ซื้อให้เหมือนรูปกระป๋องที่วิโชว์เลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วเราก็คนได้เลย กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นของโอวัลตินชัดเจนเลยค่ะ นี่ค่ะ พอทุกอย่างละลายดีหมดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเย็นตัวลงแล้ววิก็นำมาใส่โหลไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราจะกินหรือว่าเวลาเราจะขายเนี่ย เราก็ตักใส่น้ำแข็งเป็นแก้วๆแบบนี้ค่ะ คนซะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป1กระบวยค่ะ นี่ค่ะ เต็มแก้วพอดีเลย ชิมกันดูค่ะ อร่อยมากๆค่ะ กลิ่นหอม มีกลิ่นหอมคล้ายๆกับร้านกาแฟโบราณนะคะ เป็นโอวัลตินโบราณอะไรลักษณะนั้นเลยอะค่ะ หอมมากๆ แล้วก็มีความมันนำนะคะ หวานตามค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครไม่ทำใส่โหลแบบวิเนี่ย ก็สามารถนำบรรจุขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อยู่ได้2 สัปดาห์ค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ